สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำหลักสูตรที่น่าสนใจมาก เป็นหลักสูตรที่คิดว่าไม่ค่อยมีคนสอน เพราะมันเป็นหลักสูตรที่ยาก แต่ประโยชน์มันเยอะมาก อ่างั้นหลักสูตรนี้ชื่ออะไร การอ่านกำพืชมนุษย์ จนหยั่งรู้ถึงความเป็นคน พูดง่ายๆก็คือการอ่านนิสัยคน ทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงลูกน้องพนักงานหัวหน้า แล้วแต่คุณจะอ่านใครนะครับ หลักสูตรนี้คือการอ่านมนุษย์ อ่านคนทุกคนให้เข้าใจ แล้วคำถามถามว่าว่าทำไมต้องเรียนล่ะ เรียนเรียนเพื่อให้ง่าย ใครง่ายบ้าง อ้าว ถ้าคุณเป็นฝ่ายบุคคล ถ้าคุณอ่านคนแล้วเข้าใจ คุณก็จะสัมภาษณ์คนได้ในเวลาอันรวดเร็ว คุณจะรู้แล้วว่าคนคนนี้เข้ามาถ้าจะอยู่งานนานทำงานนานไหม ทำงานเป็นไหม ที่เขาพูดมาโกหกหรือไม่โกหก ถ้าเป็นฝ่ายขายก็จะคุยกับลูกค้าอย่างเข้าอกเข้าใจง่ายในการขาย เพราะฉะนั้นสรุปคือไม่ว่าจะเป็นพนักงานแผนกไหนทำงานกับคนอื่นก็จะง่าย เพราะรู้นิสัยของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้บริหารล่ะ เป็นเจ้าของล่ะ ก็ยิ่งต้องเรียน ทีนี้เรามาดูต่อ แล้วถ้าเป็นพ่อกับลูก ลูกกับพ่อล่ะ ลูกอ่านพ่อก็จะเข้าใจแล้ว เออทำไมพ่อเรานิสัยอย่างนี้ แม่เรานิสัยอย่างนี้ จะอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ทำไมตากับยายเราถึงนิสัยอย่างนี้ พอเราอ่านแล้วเราเข้าใจก็จะร่มเย็นเป็นสุข พ่อแม่จะได้เรียนก็จะเข้าใจลูกมากขึ้น ว่าทำไมลูกเราถึงเป็นไข่ในหิน ทำไมลูกของเราถึงแข็งแกร่ง ทำไมลูกเราถึงพูดประโยคนี้เขาถึงไม่พอใจ เราจะรู้และอยู่เขาได้ นี่คือแค่ประโยชน์ อันทุกคนมาเรียนเลยประโยชน์เยอะ ราคาคอร์สก็ไม่แพง อันต่อมาถามว่าวิชาเนี้ย หลักสูตรเนี้ยมีกี่วิชา มีสองวิชา วิชาแรกคือเรื่องการอ่านคน อ่านกำพืชมนุษย์ก่อนจนรู้ถึงนิสัย เริ่มต้นเราจะแบ่งคนเนี่ยให้คุณเข้าใจก่อนว่าโลกใบนี้มีคนทั้งหมดหกประเภท หกประเภท คุณจะได้เข้าใจอย่างละเอียดโดยไม่ต้องจำอันหลักสูตรนี้ไม่ได้หลักสูตรเรื่องของโหงวเฮ้งแต่เราแบ่งให้คุณเข้าใจก่อนว่ามนุษย์มีทั้งหมดหกประเภท เมื่อคุณเข้าใจ คุณไม่ต้องจำแล้วคุณจะบอกได้เลยว่าเขานิสัยเป็นแบบนี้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 นี่ยาวไปเลย ประเภทนี้ยาวแบบนี้แบบนี้ใส่แบบนี้นิสัยแบบนี้นิสัยแบบนี้ใส่แบบนี้ หลังจากนั้นเมื่อคุณเข้าใจหกประเภทแล้ว เราจะสอนให้คุณมาผสมเผ่าพันธุ์พอเมื่อคุณเข้าใจเผ่าพันธุ์ปั๊บคุณจะเข้าใจมนุษย์บนโลกนี้ทั้งหมดเลย เจอใครก็จะเข้าใจ เพราะเราผสมเผ่าพันธุ์ให้คุณดู หลังจากนั้นเราจะสอนให้คุณสามารถทำงานกับทุกเผ่าพันธุ์ได้ คราวนี้เมื่อจบปั๊บเราจะเข้าสู่การอ่านคนขั้นสูง อ่านคนขั้นสูงอ่านยังไงคือเห็นแล้วคนเนี้ยเราจะรู้เลยว่าคนคนนี้นิสัยยังไงอย่างลึกๆถ้าสามารถดูได้ถึงถ้าวันนั้นคุณฝึกได้นะคุณจะอ่านได้ดูแล้วรู้อ่านแล้วรู้เลยว่าคนคนนี้ตอนเด็กนิสัยยังไงอนาคตจะเป็นยังไงรวยหรือไม่รวยบอกได้เลยจากนิสัยของเขาถามว่าเราจะอ่านนิสัยเขาจากอะไรล่ะอ่านตั้งแต่คำพูดสีหน้าดวงตาการเดินการนั่งกระเป๋าที่ถือหมาที่เลี้ยงพัดลมที่ใช้รถยนต์ที่ขับนาฬิกาที่ใส่บอกได้หมดเลยเพราะฉะนั้นวันนั้นที่มาเรียนเนี่ยสนุกแน่คนที่มาเรียนเนี่ยคุณจะรู้นิสัยของคุณบางคนหาจุดตัวเองไม่ได้ว่าคนตัวเองเนี่ยมีอะไรดีเราก็จะบอกคุณให้ว่าคุณมีอะไรดีบางคนสามารถไปประกอบอาชีพที่อย่างถูกต้องเลยเรียกว่าแทบจะไขความลับให้คุณด้วยไขความลับคนในห้องด้วยแล้วคุณก็สามารถไปใช้กับตัวคุณเองได้ในงานทุกอย่างเมื่อจบเมื่อเข้าใจแล้วคุณจะสามารถทำงานกับทุกๆคนได้อย่างเข้าใจปกครองลูกน้องได้อย่างดีเข้าใจหัวหน้าได้อย่างลึกซึ้งดูแลลูกได้อย่างดีเข้ากับเพื่อนได้อย่างดีและวิชาที่สองที่เราจะสอนนั่นคือ mindset mindset ก็คือความคิดทัศนคติศูนย์รวมเนี่ยของความคิดเนี่ยเราจะบอกคุณทั้งหมดสิบสองข้อให้คุณไปปรับเปลี่ยน mindset ในการทำงานกับคนทั้งหมดเนี่ยหกประเภทกับทุกคนบนโลกใบนี้เรียกว่าไงว่าหลักสูตรเนี่ยคุ้มแสนคุ้มเพราะว่าคุณเรียนหลักสูตรเดียวคุณได้เรียนถึงสองวิชาวิชาแรกคืออ่านกระเบื้องมนุษย์วิชาที่สองคืออ่าน mindset ในที่สุดคุณต้องประสบความสำเร็จในการทำงานได้อย่างแน่นอนสนใจสมัครด่วนด่วนด่วนเพราะเรารับแค่จำนวนจำกัดขอบคุณครับแล้วเรามาเจอกันในห้อง